วันนี้แบ่งปันคุณ 3 ปัจจัยที่เขย่า ตลาดทองคำและดอลลาร์พร้อมกันนะครับ วันนี้ก่อนคุณลงทุนนะครับ คุณฟัง 3 ข้อนี้ก่อนนะครับ ข้อแรก วันนี้ดอลลาร์ อ่อนค่าลงนะครับ ประมาณ 0.3% นะครับ ทำให้ทองคำได้เปรียบนะครับ เพราะนักลงทุน เทขาย พันธบัตรสหรัฐนะครับ ที่ให้ผลตอบแทน น้อยลง นะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ แล้วเป็นผลที่ทำให้ ดอลลาร์ ตีตื้นขึ้นมานะครับ ก็คือ นักวิเคราะห์หรือว่านักลงทุนหลายคนมองว่าเฟดยังไงก็ไม่ลดดอก เพราะ คุณจะเก็บภาษี นำเข้าเร็วๆนี้ คุณไม่มีทางลด นะครับ มันก็เลยดันดอลลาร์ขึ้น นะครับ ต่อไปข้อ2ทรัมป์ ประกาศภาษีนำเข้าใหม่เมื่อคืนนะครับทรัมป์ประกาศภาษีนำเข้า ทองแดง และ วัตถุดิบอุตสาหกรรมนะครับ อะไรที่มาเกี่ยวกับการผลิตในอุตสาหกรรมนะครับ เพิ่มขึ้น นะครับ มันก็เลยดันดอลลาร์ขึ้นนะครับ แล้วข้อ 3 เดือนนี้ นะครับ 3 ประเทศ หรือหลายๆประเทศซื้อทองคำไปอยู่ 50 ตัน นะครับ มันดันทองให้พุ่งขึ้น นะครับ ไม่เป็นจีนอินเดีย และก็รัสเซีย ซื้อทองมากขึ้น เพราะ เขามองว่าดอลลาร์ อาจมีโอกาสเสื่อมลง นะครับ มันส่งผลให้ทองและ ดอลลาร์ขึ้นไปพร้อมกัน นะครับ ลองไปพิจารณาดู สวัสดีครับ